กราบเรียนเชิญท่าน
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้านายปรัชญา จินต์จันทรวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วย บรรดาข้าราชการพลเรือน ตำรวจ และประชาชนทุกหมู่เหล่า ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูล แสดงความปรีดีเกษมโสมนัส เนื่องในวโรกาสที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญพระชนมพรรษาครบรอบ 84 พรรษา จึงนับเป็นวันมหามิ่งมงคลสำหรับปวงชนชาวไทยทั่วประเทศ ตลอดระยะเวลา ที่ทรงดำรง อิสริยศักดิ์ สมเด็จพระบรมราชินี ผู้บารมีแห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงตรากตรำพระวรกาย ประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข ของประชาชน ทั่วพระราชอาณาจักร พระมหากรุณาธิคุณเป็นที่ประจักษ์ จารึกอยู่ในดวงใจของชาวไทยทั้งมวล ตลอดทั้งชาวต่างประเทศ ต่างแซ่ซ้องสรรเสริญ พระจริยวัตร อันเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา แห่งสมเด็จพระบรมราชินีนาถแห่งประเทศไทย ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศความจงรักภักดี พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดี ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดอภิบาลประทานพร ให้ทรงพระเจริญสิริสวัสดิ์ พระเกียรติคุณจำรูญจำรัส มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสำเร็จสมดังพระราชหฤทัยปรารถนา ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญ ร่มเกล้าของปวงชนชาวไทย ตลอดนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเหนือฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
พิการ แห่งประเทศไทย ท่านประธานสภาคนพิการทุกประเภท จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รวมทั้งเครือข่ายคนพิการจังหวัดกาฬสินธุ์ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมโครงการ คนพิการน้อมใจเดินทางไกลเทิดพระเกียรติ 116 วัน จากวันแม่ถึงวันพ่อทุกท่าน กระผมมีความยินดี และถือเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธาน เปิดโครงการคนพิการ น้อมใจเดินทางไกลเทิดพระเกียรติ 116 วัน จากวันแม่ถึงวันพ่อ ณ ที่นี้ในวันนี้ เนื่องในวาระปีมหามงคลครบ 7 รอบ 84 พรรษา วันที่ 5 ธันวาคม 2554 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมาคมสหพันธ์คนพิการ ในประเทศไทย จึงได้จัดโครงการคนพิการ น้อมใจเดินทางไกลเทิดพระเกียรติ 116 วัน จากวันพ่อถึงวันแม่ เป็นระยะทาง 2,520 กิโลเมตร จากกรุงเทพมหานคร ผ่านจังหวัดสระบุรี ผ่านจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวม 20 จังหวัด ในการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้ นอกจากเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ปีมหามงคล ครบรอบ 84 พรรษาแล้ว ยังเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ร่วมทำความดีจากวันแม่ถึงวันพ่อ แต่ผม รู้สึกดีใจที่เป็นส่วนหนึ่ง ของการจัดกิจกรรมครั้งนี้ และขอให้การดำเนินการครั้งนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการ คนพิการ น้อมใจเดินทางไกลเทิดพระเกียรติ 116 วัน จากวันแม่ถึงวันพ่อณ บัดนี้
นะคะได้ลงนามถวายพระพรค่ะ นี่ก็จะเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะที่มาร่วมได้ลงนามถวายพระพรร่วมกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็จัดโต๊ะใหม่
นะคะ ท่านประธานชมรมจิตเวช นะคะ ผู้ที่ให้การสนับสนุนโครงการวันนี้ก็จะมี
เจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เพื่อเป็นการเชิญชวนคนพิการ สมาชิกองค์กรเครือข่าย หน่วยงาน ภาครัฐและเอกชน ร่วมทำความดีจากวันแม่ถึงวันพ่อ โดยเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เพื่อให้คนไทยรู้รักสามัคคี มีความสมานฉันท์สร้างความสงบสุข 16 วันจากวันแม่ถึงวันพ่อ โดยสมาคมสหพันธ์คนพิการในประเทศไทย